ตาตั้ม Racing
สวัสดีครับ วันนี้ที่รอคอยสำหรับสายรถสปอร์ตนะครับ อาร์ หนึ่งห้า หรือ อาร์ สิบห้า นะครับคันนี้วันนี้ผมมีคลิปหน้าไมล์แล้วนะ เรียกร้องเข้ามาเยอะนะครับ ว่ารถ อาร์ สิบห้า เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำคลิปหน้าไมล์นะครับ ผมก็เลยจัดซะเลย คันนี้เป็นสเต็ปไล่ข้างนะครับ ก็มีเป็นชุดคอยของยูมานะครับ หัวเทียนยูมาก็ฝั่งล้อแม่เหล็ก หัวฉีดนะครับ ผมก็จัดเป็นรอบนอกนะครับ ไม่ยุ่งกับเครื่องยนต์นะครับ รถไม่มีแคมนะครับ รถเป็นท่อเดิม โซ่สเตอร์เดิมๆเลยนะครับ หน้าไมล์หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าครับ บอกไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอชมคลิปหน้าไมล์ครับ อ่ะทีนี้เรามาดูรอบเครื่องยนต์นะครับ หลังจากดูคลิปหน้าไมล์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดู รถคันนี้ไม่มีกล่องนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ เห็นเลยว่าไม่เกิน หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นหนึ่งพัน กว่าก็ตัดแล้ว สเต็ปนี้เน้นใช้งานขี่ออกทริปนะครับ ความเร็วหน้าไมล์หนึ่งร้อยห้าสิบกว่า จี พี เอส ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หรือไงเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมเอาไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ สเต็ปนี้นะครับไล่ข้าง อาร์ หนึ่งห้า นะครับ หรือ อาร์ สิบห้า เนี่ย ผมบอกเลยว่าทนแน่นอนนะครับ ชุดนี้นี่วิ่ง ผมพูดเลยว่าต้องมี ห้าหมื่น โล เจ็ดหมื่น โลนะครับ เราถึงมารื้อเปลี่ยนลูกสูบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สเต็ปนี้ท่อเดิม เน้นใช้งานมีย้ำไปแล้วนะครับ ส่วนต่อจากคลิปนี้นะครับ รอชมได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่แคมท่อเดิมผ่านะครับ ไล่สเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า top speed เนี่ยอยู่เท่าไหร่ ยังไม่ขยายลูกนะครับ พอเสร็จจากสเต็ปนี้ก็ไปต่อที่ชุด up ซี ซี กันไปเลย สองร้อย ซี ซี นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube นะครับ เพจทีมแข่งตาตั้มนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ กับชุดกำลังอัด อาร์ หนึ่งห้า ครับ เอามีแถมแถมแถม เดี๋ยวขี่โชว์ ขี่โชว์ ยกล้อโชว์ แต่ไม่รู้จะสูงป่ะนะครับ เดี๋ยวโชว์หน้าร้านนี่แหละ สถานที่ปิดนะครับ อ้าว เกียร์กลับเกียร์กลับ เดี๋ยว สรุปยกไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวงี้ดีกว่าเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวไปหาที่โล่งๆกว่านี้นะครับอันนี้มันแคบไปนิดนึง
TA TUM Racing.